นี่ไงเป็นไง ถ้าสักเต็มสิบให้สักกี่คะแนนครับ
สิบไปเลยสิบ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 ไปเลย
วันที่บอกนะครับ ออกรถกับป๊อปสิบบาทไม่มีจ่ายเพิ่มนะครับ หมดนี้ฟรีเลยนะครับเราได้ทองอีกหนึ่งเส้นนะ เงินคืนอีกหนึ่งหมื่นด้วยคันนี้นะ โอเคครับ อันนี้มาจากไหนครับ
มาจากกรุงเทพค่ะ
วันนี้กรุงเทพสามรายแล้วนะครับ มีแต่คนบอกว่ารถกรุงเทพถูกรถกรุงเทพดีทำไมถึงตัดสินใจมาขอนแก่นครับ
ที่นี่ถูกค่ะ
ก็คือมานี่เลยอ้าวแล้วรู้ได้ไงว่าที่นี่ถูก
ใช่ ก็เห็นไลฟ์อะค่ะ ก็ชอบเลย
แล้วเป็นไงครับได้โปรโมชั่นอะไร
สิบบาท
นะก็คือออกรถแค่นั้น
ใช่
นี่ครับ นี่เลย แล้วก็ได้อะไรอีกครับพี่
ได้ทองค่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูนิดนึงนี่อ่าเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ จะได้เห็นกันชัดเป็นไง บอกแล้วครับออกรถสิบบาทไม่มีจ่ายเพิ่มนะ นี่ครับ นี่ไงเป็นไงเอาเหมือนที่บอกครับ ออกรถกับป๊อปแจกหนักจัดเต็มอยู่แล้วนะครับ แล้วอันนี้เห็นบอกว่าเนี่ยมีการทำเรื่องของตู้อะไรเงี้ยให้นะ ได้เสียเงินไหมครับ
ไม่เสียค่ะ
ก็คือสิบบาทจบเลยนะ
ใช่
โอ้โห นานไหมกว่าจะผ่าน
วันเดียวค่ะ
รู้เรื่องนะ
ใช่
คนค้ำคนค้ำ
ไม่มี
ซื้อคนเดียววันเดียว
ใช่
อนุมัตินะ เหมือนที่บอกครับพี่ป๊อปอายเท่านั้นแหละ แล้วเป็นไงครับการบริการของที่นี่
ดีค่ะ ดีมาก
ถ้าสักเต็มสิบให้สักกี่คะแนนครับ
สิบไปเลย
เออ เมื่อกี้ส่งซิกลูกค้าหรือเปล่า เห็นทำหน้าทำตา อ๋อไม่นะไม่นะ คนกรุงเทพของเขาจะบอกว่าอุ้ยมาไกลกลัวโดนหลอกว่าเอาแบงค์สิบมาออกรถได้จริงเหรอ ได้ส่วนลดจริงเหรอ ได้ทองจริงเหรอ แนะนำไงดีครับ
มาเถอะค่ะ จริง สิบบาทนะ
เหมือนที่บอกครับไม่ได้อยากให้เชื่อ แต่อยากให้มาลองดูนะครับอันนี้งั้นลูกค้าไม่มาจากกรุงเทพนะ โอเคครับอย่างนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณมากนะครับผมนะ เดี๋ยวขอดูรถลูกค้านิดนึงนะครับ หมดนี้ทำให้ฟรีไม่มีคิดเพิ่ม ตีตรงตีตู้บทนี้จะหนักจะเต็มใครนะครับ ที่ติดต่อมาสิบคนแรกนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์นะ โทรมาที่เบอร์
ศูนย์แปดสาม แปดแปดเจ็ด หกหนึ่งเจ็ดเก้าค่ะ
หรือ add ไลน์มาที่
เปิดนี้ได้เลย
อ่าเบอร์นี้ได้เลยนะครับ แล้วก็สิบคนแรกนะครับ จองเข้ามาในวิดีโอนี้เลยที่เลขบัญชี ศูนย์หกศูนย์ หนึ่งเก้าหก เจ็ดเจ็ดเจ็ดสี่ ธนาคารกสิกรไทย ชื่อธนาคารบริษัทสามเหลี่ยมออโต้นะครับมาแล้วลดให้ทองอีกคนละหนึ่งเส้นเดี๋ยวนี้ขอบคุณทุกคนมาก ไม่สะดวกมาเป็นหนึ่งที่ส่งหนึ่งที่นะ มีปัญหาเข้าสู่ในทั่วประเทศ รถมือสองราคาถูกสภาพป้ายแดงการันตีศูนย์ดอกเบี้ยออกใหม่ป๊อปอายสามเหลี่ยมออโต้ครับ สวัสดีครับ